สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันนะครับ หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเวียดนามในรอบรองชนะเลิศของศึก AFFSUZUKICUP สองพันยี่สิบ โดยในรอบรองชนะเลิศนัดแรกทีมชาติไทยเอาชนะเวียดนามไปสองประตูต่อศูนย์ และในนัดที่สองถึงแม้จะเสมอกับเวียดนามศูนย์ประตูต่อศูนย์ แต่โดยสกอร์รวมของทั้งสองนัดทีมชาติไทยก็ยังสามารถเอาชนะทีมชาติเวียดนามไปสองประตูต่อศูนย์ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปพบกับทีมชาติอินโดนีเซียครับ เรามาฟังคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง โดยคอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับจะแบ่งออกเป็นสองช่วงด้วยกัน โดยช่วงแรกจะเป็นคอมเมนต์หลังจบครึ่งแรก และช่วงที่สองก็คือคอมเมนต์หลังจบเกมนะครับ แต่พร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เรามาฟังคอมเมนต์แรกกันนะครับ เป็นของแฟนบอลชาวมาเลเซียนะครับ มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ราชาแห่งอาเซียนเวียดนามที่รัก สนามบินกำลังรอพวกคุณอยู่ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เป็นของชาวอินโดนีเซียมาคอมเมนต์ไว้ว่า เจ้าอาเซียนอย่างเวียดนามต้องไปชิงอันดับสามกับสิงคโปร์ ความคิดเห็นต่อมานะครับ นักเตะเวียดนามชอบกระโดดเตะบอลหลายจังหวะจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมาครับมาบอกว่า ชัดชัยแกล้งทำเจ็บแค่ชะลอเกมจากมาเลเซีย ความคิดเห็นของแฟนบอลคนต่อมานะครับมาบอกว่าเวียดนามสมควรที่จะได้ประตูในครึ่งแรก เรากดฝั่งไทยได้แค่เราโชคไม่ดี และวันนี้กรรมการคุมเกมได้ดี และเกมก็ยุติธรรมสำหรับทั้งสองฝ่าย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ไทยปะทะอินโดนีเซียในรอบชิงชนะเลิศ เอ เอฟ เอฟ สองพันยี่สิบ ต่อกันด้วยความคิดเห็นแฟนบอลชาวเวียดนามนะครับมาบอกว่ารถบัสไทยแลนด์ และความคิดเห็นต่อมานะครับมาบอกว่าประเทศไทยหายใจลำบากแล้ว พวกเขาต้องการถังออกซิเจนจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมาครับมาบอกว่าเกมมันน่าเบื่อจากอินโดนีเซีย และคอมเมนต์ต่อมานะครับก็ยังเป็นของแฟนบอลชาวเวียดนามนะครับ โดยมากล่าวว่าจากผลงานของทีมไทยในครึ่งแรก เชื่อได้เลยว่าเงินและโชคช่วยพวกเขาในนัดที่แล้วคอมเมนต์แฟนบอลชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ มากล่าวว่าถ้านัดที่แล้วไม่มีกรรมการสกปรก ประเทศไทยคงไม่ชนะแน่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เวียดนามจะสอนทีมไทยว่าฟุตบอลเป็นอย่างไร และจิตวิญญาณของคิงเป็นอย่างไร มาดูกันว่าเราจะเล่นกันยังไงจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมานะครับ เป็นของชาวอินโดนีเซียนะครับ มาบอกว่าหมดหวังแล้วเวียดนามลาก่อน สำหรับคอมเมนต์สุดท้ายในครึ่งแรกนะครับ มาบอกว่าชัดชัยชนาธิปล่องหนในสนาม และธีราทรก็ถูกใส่เข้าไปในกระเป๋าของกวางไฮ ตอนนี้ฉันเห็นคลาสของเจลีกแล้ว เวียดนามจะชนะ มาต่อกันด้วย comment ต์หลังจบเกมกันนะครับ ความคิดเห็นแรกหลังจบเกมนะครับมาบอกว่าช่างเป็นแมตช์ที่น่าเบื่อจริงๆเวียดนามคุณมีโอกาสมากมายแต่คุณเสียมันไปจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมานะครับมาบอกว่าแฟนบอลของเวียดนามนั้นคุยเยอะเกินไปน่าเศร้าจริงๆจากอินโดนีเซีย และความคิดเห็นต่อมาครับมาบอกว่าขอบคุณเวียดนามที่ช่วยให้พวกเราอินโดนีเซียและไทยได้เจอกันในรอบชิงชนะเลิศ ความคิดเห็นต่อมานะครับเคารพประเทศไทยเวียดนามโชคร้ายในวันนี้แต่ทีมไทยก็เก่งมากจริงๆเราจะสนับสนุนคุณในรอบชิงชนะเลิศ ความคิดเห็นต่อมาครับมาบอกว่าไทยชนะด้วยแมตช์สกปรกในเลกแรกเมื่อเขาซื้อผู้ตัดสินผมคิดว่าอินโดนีเซียสามารถชนะในรอบชิงชนะเลิศได้จากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมาครับเป็นของแฟนบอลชาวเวียดนามนะครับมาบอกว่าฉันว่าตอนนี้ใครก็สามารถเป็นแชมป์คนใหม่ของอาเซียนได้ ความคิดเห็นต่อมานะครับก็ยังเป็นของแฟนบอลชาวเวียดนามครับมา comment ต์ไว้ว่ายินดีด้วยประเทศไทยสมควรแล้วเป็นกำลังใจให้พวกคุณในรอบชิงชนะเลิศ ความคิดเห็นต่อมานะครับผู้เล่นไทยเป็นเหมือนกิ่งไม้การสัมผัสเล็กน้อยคือการล้มแม้ว่าไม่มีใครสัมผัสก็จะล้มเองจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมาครับมาบอกว่านี่คือผลของการหยิ่งยโสดูถูกอีกฝ่ายจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมานะครับขอแสดงความยินดีด้วยไทยแลนด์จากกัมพูชา ความคิดเห็นต่อมาครับเราจะสู้กันอย่างสมศักดิ์ศรีระหว่างอินโดนีเซียกับไทยแลนด์คำทักทายจากเพื่อนของคุณอินโดนีเซีย ความคิดเห็นของแฟนบอลคนต่อมานะครับเป็นชาวมาเลเซียนะครับมากล่าวว่าเวียดนามไม่เหมือนปีที่แล้วตอนนี้แค่ระดับเดียวกับลาวเมียนมาและกัมพูชาขอแสดงความยินดีด้วยประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับเป็นของแฟนบอลชาวเวียดนามนะครับมา comment ต์ไว้ว่าไม่รู้ว่าทำไมเวียดนามถึงแพ้แต่พวกเราไม่เสียใจเลยเพราะตลอดสี่ปีที่ผ่านมาเวียดนามดีกว่าประเทศไทยมากเรามองว่าเป็นเพียงการแข่งขันฟุตบอลหมู่บ้านพวกคุณดีใจมากที่ชนะเวียดนามฮ่าฮ่าฮ่าความคิดเห็นต่อมานะครับเป็นของแฟนบอลชาวสิงคโปร์มากล่าวว่าสิงคโปร์จะจัดการเวียดนามในรอบชิงอันดับสามความคิดเห็นต่อมาครับมันเป็นแมตช์ง่ายสำหรับไทยแต่มันจะเป็นเกมที่ยากสำหรับอินโดนีเซียในนัดชิงชนะเลิศจากอินโดนีเซียและความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับมากล่าวว่าเวียดนามดูหมิ่นทีมจากประเทศอื่นๆผ่านสื่อหรือผู้สนับสนุนเสมอตอนนี้รู้สึกว่ากรรมมีจริงจากอินโดนีเซียและนี่ก็คือ comment ต์เพียงบางส่วนของแฟนบอลชาวอาเซียนนะครับที่ได้เข้ามา comment ต์กันซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแฟนบอลชาวอินโดนีเซียกับเวียดนามนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถ comment ต์กันเข้ามาได้เลยนะครับและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ